ไปแปะเนินให้มองไว้หน่อย
โอเคเดี๋ยวมองให้จอบมองให้ ไปเลยพี่
ตัวหลัง
มันยิงกันข้างหน้า ยิงกับบ้านผักอ่ะ
มันเรียก
มีเมื่อกี้จอด
ข้างบนก็มีรถจอด
มีศพ มีศพเต็มเลย
กูขี่วนอยู่นะ บ้านข้างบ้านระเบียงมีตัวหนึ่งทิมปะเปิดน็อกแม่งแล้วทิมดิ
ต้องทิมบ้านอ่ะ เออ ไอเฮงมาดิ
โอเค
ไอเฮงมาดิ เป็นนำวอนนะหน้าเราอ่ะ
บ้านระเบียงสองตัวแล้วก็บ้านแดงชมพูตัวหนึ่งมึงเอาบ้านระเบียงขวาได้
โอเคโอเคโอเค
มันมีสองตัว
บ้านระเบียงตีง่าย
ที่สโมกรอแล้ว
มันไม่วัดเลยว่ะแม่งน่าจะรู้สัส
ทิมได้นะมา
ครับกำลังไป
ที่ฝั่งขวาใช่ปะ
หน้าต่างซ้ายตัวหนึ่งกูสโมกให้แล้วกูสโมกให้แล้วขี่ตามสโมกไปเลย
โอเคโอเคโอเค
พร้อมยังมา
พอไปแล้วนะ
ไป
ขวายิงกู
ระวังขวาวิ่งระวังขวาวิ่งไม่เห็นน้อง
คำเนตมา
ชั้นหนึ่งนี้
เดี๋ยวมันก็ตัวนี้เหลือไอ้สัตว์ เล่นก่อนเลย
น็อกชั้นสองน็อกชั้นสองน็อก เช็ดพี่ตานมาดิ
เล่นก่อนก็ได้นะมันเหลือตัวเดียวอ่ะ
ชั้นหนึ่งนี้
ตัวซ้ายกำลังวิ่งไปเติม
มันคือ DX
คอมเมดอยู่
เจ็บมากเอาเจ็บมากเรียมแพงฝั่งซ้าย
เออเดี๋ยวนี้ให้
ทำไมตรงนี้
เรียมแพงบ้านฝั่งซ้ายเจ็บมากเลย บนบ้านน็อกยัง
น็อกไปแล้ว
น็อกแล้ว
อยู่กำแพงข้างใน
โดดมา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 
อยู่หน้าบ้านฝั่งนู้นอ่ะ
กูอยู่นอกบ้านนะกูอยู่นอกบ้านถ้าจะดึง
นอนอยู่ริมรั้วฝั่งซ้าย
ตาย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 
ตาย
เคลียร์มันไม่ต้องถึงมือพี่ตันกูเลยว่ะ
ใช่นำวอน
ฝั่งตรงข้ามกูแม่งยิง
ไม่ต้องถึงเฮียอะไรกูยิงไปแล้วตัวหนึ่งไอ้สัส กูอยู่กับมึงเนี่ย
ฝั่งข้ามยิงกูไม่พัก
เฮ้ยเพิ่งมาใหม่มาสมัยที่ขอบดาว500ดวงจากพี่กนกด้วยนะครับมากครับเคลียร์กนกเว้ย
รอทีม
กนกเว้ย
มาเขียว รอทีมมาเขียว
ไอ้แกมึงไม่ยิงมึงอยากเก็บของ
อะไรร้อนงา
กูบาดตา
โอกาสตา
กูมีรถบักกี้กูละเกิดคันนึง
เฮ้ยมันมีชุดเบสด้วยแกกูขอ
ไหนวะ เออ
แล้วบอกกูไม่ยิง
ว้าวกูได้ชุดเบสมาใส่อ้าวแกมายิงกู
รู้มันดุ
ว้าวดูเกินนั่น ดูไปเป้า
ฝั่งขวาบ้านผักไม่ดูง่ายบ้านผักสี่ตัว
อุ้ยมันดุจริงมันดุจริงมันดุจริงมันดุ
โอ้ยชัด
เฮ้ยมีรถวนซ้ายมามีรถวนซ้ายมา
ไอ้เชี่ยมันเอาไปโปรยิงเลยเหรอ
แปะหลุมซ้ายมือกูเด้เฮงเคยเล่นจำได้ปะ
จำได้จำได้จำได้
อ่าจำได้
หลุมเนี่ย
จำได้
วนมาจากบ้านบอย วนมาอีกวนมาสามตัว
เฮ้ย เด็ด
เข้าหัว สามตัวมันอยู่ในหลุมสามตัว
เป็นไรละ
สามหลุมเลยเหรอเมา
อยู่ในหลุมเนี่ยสามตัวไอ้เหี้ยสามหลุมไม่งั้น
เมาจ้าดเลย
สามหลุมนี้
ตาแดงแก่เลยเมาแล้วไอ้สัตว์ ตาแดงก่ำกูบอกเลยสามหลุม
มึงยิงมาให้สุดมันมึงยิงมาให้สุดนี่เราต้องไป
เก็บไปดรอปตัวหนึ่ง
โอ้โห
ไอ้ที่อะไรวะเนี่ย
น็อกตัวหนึ่ง
เฮ้ยทำได้ปะทำได้ปะ
ไม่โดนเขายิงโดนมักเขียวยิง
ไม่เราต้องเคลียร์ซ้ายด้วยเราต้องเคลียร์มันให้หมดเราถึงจะเล่นได้อะ
เหี้ยเอ้ย เราต้องเคลียร์ซ้ายแล้วไม่เล่นริมน้ำเปล่า
แพ็กตรงนี้ได้แพ็กตรงนี้เลยไปแพ็กตรงนี้ได้ไปด้วยแล้วก็วนกลับมาหามัน
โอเคโอเคโอเค
มาดึงเสร็จแล้ว น้องอีกไอ้สัตว์มาดิ
เฮ้ยตัวเอาดิ
อย่าบักกี้กูไปนะอย่าบักกี้กูไปนะ
ให้แพ็กไหนพี่เอ็น
มันมี บักกี้เขียวด้วย
แพ็กตรงนี้ไงแล้วยิงกลับมาหามัน
มาเดี๋ยวผมเอารถติดให้
ไปด้วย
ยิงเซิร์งไปหามันอ่ะมันมีสองตัวสามตัว
แป๊บนึงสโมกก่อนสโมกก่อน
วนไปได้ข้างหน้ามันออกไปแล้ว
โอเค
มันเน็ตตรงกูดิ
เนี่ยแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้ว
ไม่อยู่หลังหิน
ไปสามตัวนะ
ผมเนตอยู่นะผมเนตเยอะๆเลยตอนนี้ เนตเป็นเลสโซน
หลังยิงกูอีก พี่เทนต้องสมมติปิดหลังก่อนเดี๋ยวผมปิดให้พี่เล่นเลย
ไม่มีเหรอวะขึ้นรถ
สวย
สวย
สโมกอาจมีนะ
คนในสมองหน้า
เฮ้ยทำมึงข้างตรงนี้โดนตรงนี้โดน
Marked a location.
สมองชี้สมองชี้ ระเบิดมาระเบิดส่วน ระเบิดเลย
เอาขวามาตรงตัวนึง
ทับนะกูทับนะกูขี่ทับนะ
โอเคโอเค
ขี่วนนะเว้ยอย่าจอด ขี่วนนะเว้ยอย่าจอด
เดี๋ยวกู
สวย
ทับโดนไอ้สัตว์
อยู่ในสโมกหน้าผม
สวย
สวย
ไปเลยไปเลยไปเลยมึงพวกมึงลงน้ำได้ป่ะเอาคูเป้ลงน้ำได้ป่ะ
ตาย
มาดิมาดิมาดิเอาได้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 
เออแกมึงลงไปยิงไม่ได้วะ
มันเห็นมีคนนะมันเห็นมีคน
ไม่ต้องลงน้ำแล้วเอาคูเป้ลงน้ำไปเลย เราไม่มีเวลาไปเซต
ลงกลางๆหน่อยลงกลางๆหน่อย
เราไม่มีเวลาไปเซตหน้าวงตีต่อ แล้วมึงพวกมึงเหลือชีวิตรอดเยอะๆแล้วค่อยขึ้นน้ำมาเล่นพร้อมกันเลย
ใต้สะพานมีคน
เอ้ยเห็นปะมีคนอยู่บนเรือกูเนี่ย
นะตรงไหน
พี่เทนยิงแม่งดิพี่
เนี่ยข้างกูเนี่ยเห็นปะ นั่งกับกูอยู่เนี่ยไอ้เฮงเนี่ยนั่งกับกูอยู่เนี่ย
มันกำไม่ได้วะ
กูขึ้นไปยิงไม่ได้แก้น
มันกำปืนไม่ได้เหรอตัน
ทำไมวะที่ทำไมมันทำไม่ได้วะ
ตรงไหนวะแก้น
เออทำไมยิงเราไม่กำไม่ได้วะ
ไอ้นี่ไงได้แล้วพี่เทนได้แล้วพี่เทนหันไปยิงหลังพี่เทนหันไป
เนี่ยอยู่บนรถกูเลยเนี่ยบนรถกู
มันบั๊กเว้ยมันบั๊ก
บนรถผมบนรถผม
ยิงหลังให้น้อง
มันบั๊ก
บนรถผม
มันบั๊กมันบั๊ก
เนี่ยบนรถผม
มันลอยแบบลอยเรื่อย
Watch out!
เห็นปะ
ไอเฮงได้แล้ว
กูกำปืนไม่ได้แล้ววะ
ผมไม่ได้เหมือนกันไอ้เหี้ยทำไมคนอื่นลงได้วะกูไม่ได้ไอ้สัตว์
เออ
มันคือใครไว้สัตว์ใส่ชุดดูดิไม่ทันดูดิ
เออเห็นแล้วดูอยู่
เหี้ย
ตลกว่ะ
ใส่ไว้เนี่ยเอ้ยพันแบนเดดด้วยเอ้ามึงพันได้เหรอ
นี้มานะนี้มานะมันหัวกูมานะ
ได้พันได้
ที่ผมพันไม่ได้เฮีย
มึงฟังกูตีเงินมีคนขี่สองคัน
โอเค
ตรงรถเหรอแก้น มาให้กูดิมาให้กูดิมาให้กูดิ
เอออยู่ตรงรถกู โอ้โหกูไม่รู้จะมาไงแล้ว
อย่ามาติดอย่ามาติด
Watch out!
สัตว์คนนั่งสองเนี่ย
ไอเฮงมึงกำเนิดไป เออมึงปาไฟลงน้ำแหกกฎฟิสิกส์ไปน้อง พี่เทนยิงให้อยู่พี่เทนยิงให้อยู่พี่เทนยิงให้อยู่
โอ้ยทำไมมันทำไม่ได้
มันยิงได้แค่แป๊บเดียวแล้วแม่งก็ปืนหายไอ้สัตว์
เออถ้ามัน
แล้วก็ปืนมันเก็บ
ทำไมคนอื่นมันลอยได้วะ
เออแล้วมันก็อื่นไม่ลอยอย่างนานตรงนี้มีคนมาอีก นะ
Attack the mark.
มึงระวังนะไอ้เหี้ยนี่เดินไปหามึงนะ
Attack the mark.
แล้วกูอยู่ในวง
เออเดี๋ยวฆ่าไอ้ที่นี่ก่อน
เอ้ยเฮงมันว่ายไปหามึงเห็นปะไอ้เฮงมันว่ายข้างมึงเลย
Watch out!
นี่ยิงมัน
เดี๋ยวพี่จะยิงให้
โอ้หัวตายสัตว์
เออตายยังไงแหละไอ้เหี้ย
แต่สักทีเหอะยัดแม่
ไปสักที
หล่อตั้งอันกว่ามันจะตาย
ไอ้โลแกนเอาตัวมึงอะดันรถขึ้นไปดีรถมันไม่โผล่เหนือน้ำว่ะ
เออว่ะเป็นซูเปอร์แมนเลยปะล่ะเองมึงอยู่บนรถไปน้อง
เออมึงไปเถอะมึงทำอะไรเหี้ยมึงทำอยากทำเหี้ยอะไรก็ทำ
กูเอง
ทำไมเวลาเราเล่นมันดูลำบากอย่างวะเฮียคนอื่นมันยิงอย่างง่าย
มันทำไมมันลอยไม่ได้วะทำไมคน
มึงอยากทำเหี้ยอะไร
คนอื่น
อื่นมันลอย
มึงก็ทำ
ยิงได้ทุกครั้งไอ้สัตว์
ได้วะ
อยากทำเหี้ยอะไรมึงก็ทำไอ้แกนมึงว่ายมันวางไอ้เหี้ยนั้นจุหัวมึงนะ
ติ๊กน้ำเงินกูยังห้อยอยู่นะติ๊กน้ำเงินกูอะ ล่าสุดกลางสะพานกูมีตัวนึง
Attack the mark.
น่าจะทักกันอย่างนี้
พี่หามันนี้
ได้
ครับกู
พี่หามันนี้มันห้อยมากอยากเป็นที่ห้อยของคอปะล่ะ
ถ้ามึงขึ้นอ่ะมึงขึ้นฝั่งตรงข้ามแล้วรอ
แต่กูยิงเป็นศพเลย
Attack the mark.
ยิงตูดมันได้เลยแล้วกูค้ำบนหัวมึงให้ได้
โอเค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 ได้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 พี่พูดเองนะถ้าผมตายผมโทษพี่นะ
กูกำลังว่ายเข้าไป
มึงค้ำแค่ฝั่งซ้ายนะมันอยู่ตรงเนี้ยตัวนึงเตรียมเงินอ่ะสองตัวมันขี่ไปแพ็ค
ลงมาแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลงมาแล้วสองตัวเมื่อกี้ลงไปสองตัว
มันขี่ไปแพ็คสองตัวมึงคือ มึงระวังฝั่งไอ้นี่ยิงก็พอ
ให้ผมขึ้นฝั่งซ้ายใช่ปะ
ระวังฝั่งไอ้นี่ยิงก็พอฝั่งไอ้ปั๊มอ่ะ
มันน็อกอะมันน็อกอะฝั่งปั๊มยิงน็อกให้อะ
โอเคโอเค
มึงดูฟีดให้มันดิฝั่งซ้ายเหรอกี่ตัว
ไม่รู้แต่ฝั่งปั๊มมายิงน็อกให้
เฮ้ยมีคนว่ายน้ำไอ้สัส ฝั่งขวามันว่ายน้ำกราฟน้ำเงินกราฟ
อ๋อ
น้ำเงิน
Watch out!
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮงขวา
กราฟน้ำเงินมันตีเดียวแบบตัวติ๊กน้ำเงินกราฟน้ำเงินอ่ะมันว่ายไปมันว่ายไปตีเตรียมเงินว่ายไปตีกราฟน้ำเงิน
เห็นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มันว่ายขึ้นแล้วมันว่ายขึ้นแล้ว
นั่นเลย
มันมีตัวเดียวนะว่ายไปอ่ะเหลือซ้ายเหลือตัวเดียวซ้ายเหลือตัวเดียวซ้ายตัวแถวเนี้ย
มันอยู่ในวงมันอยู่ในวงมันขับให้เพื่อนอยู่
กูดูขวาให้ปั๊มเคลียร์กันอยู่กูขึ้นนะกูเล่นนะกูไม่เล่นในล้อ
พี่ลองนะมันอยู่บนหัวนะมันอยู่ในวงด้วยมัน
กดให้
ไอ้โลแกนมึงเล่นในรถอ๋อ
ไม่ออก
กูค้ำให้ได้กูค้ำให้ได้มันขึ้นได้
ได้เดี๋ยวผมเล่นบนรถเดี๋ยวผมเล่นในรถพี่เจ
แต่มันเล่นยากมากเลยมันแบบมันลอยไม่ได้ขึ้นไปกลับไปเฮงดีกว่าเดี๋ยวให้พี่เทนค้ำดีกว่า
กูค้ำได้กูค้ำได้มันขึ้นได้เลยมันขึ้นได้เลย
ได้
บนหัว
แล้วแกขึ้นสายสุดไปเลยได้ป่าวะแล้วสโมกปิดปั๊มอ่ะ
เดี๋ยวกูกำลังว่าไป
มีสโมกปะ
ได้อยู่นะมี
ปั๊มเหลือเมื่อกี้มันไปกันไม่รู้ใคร
ได้
ปั๊มมันไฟ
กูไม่ได้ดูฟีด
กันอยู่น่าจะเป็นนำวอนกับซีเข็ดนะฟีดล่าสุด
โอเค กูดูปั๊มให้ดูปั๊มให้อยู่
เอ้าไอสัตว์เหี้ยตาสมองก็ไม่ให้กูตายเลย
ฝั่งตรงข้ามกูตีน้ำเงินมีคนนะที่กราฟน้ำเงินกูมีคนนะมันเดินอยู่
บนหัวจะกำเนิดใส่ผม
กราฟน้ำเงิน
ต่อยได้แล้วเว้ย
โอ้ไม่มีเน็ต
มัน
เบอร์
รักอยู่หน้ากูเนี่ยไอ้เหี้ยมันทำเหี้ยอะไร
โดดต่อยได้นะ
โอ้ย
ไอ้แกระวังฝั่งนู้นยิงนะเว้ยบนหัวมึงอ่ะ
โอเคพี่ผมสโมก
เสียงช็อตเย็ดแม่อะไรปัญญาอ่อนเหี้ย
เติมยาในรถอะรถอยู่ในวง
แป๊บนึง
แล้วกูอยู่นี่แล้วกูอยู่นี่อยู่ในวง
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์เสียงช็อต สายหัวคุย
กูหาปั๊มให้อยู่อ่ะปั๊มไม่รู้เหลือกี่ตัวน่าจะไม่ครบ
พี่อย่าพูดไวดิป่ะเชี่ยนึกว่าเครื่องผมมีปัญหา พูดซะไวเลย
ปั๊มไปออก
มาเล่นฝั่งพี่เทนอะพวกมึงรอเล่นฝั่งพี่เทนอะ
วง 5เมตรอยู่กับกูเล่นใต้สะพานได้ ปั๊มจะทำกู
เราเป็นตัวปั๊ม
มุมโลแกนโคตรเปิดเลยว่ะน้อง
มึงรอค่อยขึ้นไปเลยได้ไหมแกนเดี๋ยวปั๊มเดินเมื่อไหร่มึงค่อยขึ้นไปยิง
มันยิงผม
ปั๊มน็อกปั๊มน็อก
สวย
สวย
กี่ตัว
รอสี
สองสองปั๊มสอง
สอง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ปั๊มอยู่ในปั๊มอยู่ในปั๊มอยู่ในปั๊ม
เฮงหลังเปิด เฮง
เอง
ดึงกัน
หลังเปิด
ระวังตรงนี้ยิงนะเว้ย
อยู่ริมกำแพงดึงอยู่ริมกำแพง
เออ
นี่ไงสัตว์มันยิงกูอันนี้มันยิงกูไม่ยิงกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาโรยไม่ออก
ฝั่งตรงข้ามมีคนแล้วนะเว้ยพวกมึงต้อง
เตรียมแปลงปั๊มนะ อยู่นี่เลย
อะไรแกน
อะไรพี่ ไอ้ตรงเนี้ยยิงกูตรงที่กูมา
ตรงไฟอ่ะเออตรงติดไฟอ่ะมีตัวนึง
มึงดำน้ำไปรอจ่วยเพื่อนนักฟ้าได้ป่าวปล่อยเพื่อนเล่นกัน
เออไปรอจั่วมาที่มาฟ้าดีกว่าแก้น
ได้
กลางถนนยังเดินเหรอวะ
เออ
กูเห็นแล้วมันลงน้ำ
เฮียกลางถนนมันกล้าเล่นยังวะ
มาลงน้ำใช่ป่ะมาฟ้า
มันน็อก
ยังกูบอกมันจะลง
โอเค มันคือน้ำวอนนะไม่ครบ มันคือน้ำวอนไม่ครบที่อยู่ปั๊มอ่ะ
มีแม่น้ำด้วย
กลางถนนมันกล้าเล่นยังวะเฮียมันอยู่กลางถนนเลยเนี่ยมันเดินอยู่อ่ะ
มันคือ ATE
บนหัวกู
แกนโดดน้ำถ้าไม่ไหวโดดน้ำ
MG ด้วยสัตว์
มึงน่าจะไปขึ้นว่ายน้ำไปขึ้นหลังมันเลยเว้ย
หลังไอ้เฮียเนี่ยนะ เอ้ยตรงนี้ตรงนี้
พี่เทนหลังเข้า
mark ในน้ำ ตัวหนึ่ง ในน้ำตัวหนึ่งนะระวังนะพี่เด่นมันเข้ามาจั่วได้ เห็นปะ ทำเฮียอะไรอยู่นะ
UMP นะ UMP ยิงทะลุน้ำได้นะ
MG มาชุดเดียว
ปั๊มมันคานมาแล้วนะเว้ยเฮงขวามือ
น่าจะคาอยู่ขอบวงไอ้เห็นหลังต้นไม้
แล้วหลังต้นไม้หลังต้นไม้ผมเพี้ยนหลังต้นไม้ผม
กูยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้ในน้ำมา
ช่วยน้องหน่อย ช่วยน้องหน่อยมัน MG อ่ะมุมพี่เทนอ่ะยิงได้หลังต้นไม้อ่ะ
ไม่ออกไปแล้วหลังต้นไม้
มายิงกู
สวยเนาะ
ตาย น็อก
มาเจ็บมาก
ตายหมดตายหมด
เออในน้ำตัวหนึ่งเฮง
Attack the mark.
เอาในน้ำก่อนเอาในน้ำก่อน
ในน้ำสายมา
ในน้ำติด ในน้ำติดเอาในน้ำก่อน อย่างน้อยที่สอง
เฮ้ย ตรง mark มีคน
โอ้ไม่ใช่ตีเดียวกัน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 
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูว่ามันแปลงแต่ไอ้เหี้ยไม่ยิงข้างล่างแล้ว
เดี๋ยว
สวยแล้ว
กิ้วกดแล้วเว้ยมันอยู่ฝั่งซ้ายต้นไม้อีกอะมันไม่ได้อยู่ข้างต้นไม้เว้ยมันอยู่ซ้ายต้นไม้อีกนิดนึง
ไม่ใช่ไม่ตอนแรกมันอยู่ต้นไม้เว้ยแล้วพอโฮงมามันก็ขาดไง